ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับ Psicosis นั่นเองนะครับซึ่งเรามาถึงจุดๆนี้แล้วนะครับผมนะเราจะมาต่อกันเลยนะครับผมนะ มันล็อกนะ ฉันต้องการกุญแจ นี่มัน อะไรวะเนี่ยเนี่ยพระเจ้านี่มันผ้าอะไรวะเนี่ย ศพเด็กทุกคน นี่มันกลิ่นโคตรแย่เลย มันนุ่ม มากเลยล่ะแต่ ฉันรู้สึกเหมือนว่ามันยังขยับมันยังอะไรสักอย่างขยับอยู่ด้านในนั้นด้วย ไม่ฉันไม่อยากจะทำฉันไม่อยากทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ เดี๋ยวนะ มีอะไรบางอย่างอยู่ด้านในนี้เดี๋ยวนะ นี่ฉันแตะอะไรอยู่ด้านในนี้เหรอฉันรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรอยู่ด้านใน ฉันพยายามมันเอามันออกมาแล้ว มันคือกุญแจ มันไง ใช้ได้ไหม นี่มันคือเชือกงั้นเหรอ มันคือบาร์ แต่ฉันคิดว่า ต้องมีอะไรทำลายมันได้หรือเปล่า เอ้าเดี๋ยวนะอุปกรณ์ทูเราเก็บมาหมดแล้วหายหมดเลยทุกคน กุญแจเปื้อนเลือดซะด้วยสิ ผมเริ่มไม่ไว้ใจที่นี่เท่าไหร่แล้ว ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ไม่นะฉันไม่อยากที่จะ รู้สึกอะไรอีกแล้วแต่ ฉันคิดว่า ทำไมเด็กที่หายไป อาจจะเกี่ยวกับฉันก็ได้นะ แต่ทำไมฉันคิดอย่างนั้นฉันเริ่มรู้สึกแย่แล้วสิ อะ เฮ้ วิลเลียม แม่ไม่รู้หรอกนะว่าทำไม ลูกถึงถูกล็อกไว้อยู่ด้านใน ทำไมลูกถึง ยังอยู่ในโรงเรียนอยู่เนี่ย พวกเขาทำทุกอย่างไปหมดเลยครับ มันเป็นไปไม่ได้นะ ลูกถูกขังอยู่คนเดียวงั้นเหรอ ไม่มีอาหารไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะ นี่มันเด็กเปรตหรือยังไงเนี่ย แต่ไม่ยังไงก็ตาม ลูกน่าจะปลอดภัยนะ ลูกน่ะก็อยู่ในนี้กับเราแล้ว เราจะไปต้องไปคุยอะไรสักอย่าง กันนะไม่ ทางผมจะไม่ อย่าเอามันไว้ผมก็พอ ผมไม่อยากทำแบบนั้นอีกแล้ว เรารู้นะลูกเรารู้นะว่าเราต้องทำอย่างไรกันเพราะงั้น ยังไงซะลูกก็ต้องไปที่นั่นอยู่ดี ฝันดีนะวิว แม่หวังว่าลูกจะชอบพิซซ่านะ แม่รู้ว่าลูกอาจจะไม่ค่อยชอบอาจจะชอบมันบ้างอ่ะ แม่ ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่ผมคิดถึงพ่อมากเลย ทุกๆวันผมจำได้ ผมจำมันได้ตลอด ทุกๆวันมันทำให้ผมเจ็บมาโดยตลอด เข้มแข็งไว้นะวิลเลียม เขาน่ะ จากเราไปไม่ได้ไม่นานเท่าไหร่แต่ก็ต้องเข้มแข็งเอาไว้ พิซซ่าอยู่ไหนครับ ทำไมฉันถึงคิดถึง คุณกันนะ พิซซ่าไหนเอ่ยไม่เห็นมีเลยพิซซ่า ไหนอะพิซซ่าเอ๊ะ แม่หลอกเราหรือเปล่าครับ พิซซ่าไม่เห็นมีเลยอะ พิซซ่าไม่มีแล้วเลยเลย พิซซ่าไม่มีเลยครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำ โอ้โหรู้สึก แปลกๆที่ฟันชี่อ่ะมันสามารถแปลงร่างเป็นเราได้ทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันนะ นอน เนี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมทุกๆอย่างถึงมืดไปหมด ผมไม่มาเล่นซ่อนหาในบ้านหลังนี้หรอกนะ อันนี้ห้องแม่เหรอครับ มันคือภาพนะ เตียงแม่ นี่คือกล้องของแม่ เอ๊ะ แล้วหยิบกล้องมาได้เหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวนะ ผมคิดว่ากล้องทำอะไรได้เอ่ย ผมไม่รู้ว่ากล้องทำอะไรได้นะแต่แบบลองถ่ายดูดิ รูปภาพ รูปภาพภาพเขียน มีอะไรหรือเปล่าทุกคน ทำไมมันถึงเช็คได้ล่ะ เอ๊ นี่คือห้องน้ำของแม่ ประตูมันล็อกเลย เอ๊ะ ผมคิดว่าเราต้องถ่ายภาพอันนี้แน่เลยวะทุกคน แน่เลย นั่นไง ผมต้องถ่ายภาพให้ครบหรือเปล่า ปกติบ้านเราไม่มีภาพแบบนี้ไงทุกคน ห้องน้ำมีไหม ไม่มีแฮะ ว่าไงวิล ฉันดีใจมากนะที่เจอนะเธออยู่ที่นี่นะ พันชี่นั่นคุณเหรอ ใช่ หนูน้อย แต่ คุณดูน่ากลัวจังเลยนะ นี่คุณ นี่นายพูดเรื่องอะไรนะ นี่นายกำลังคุยอะไรกับฉันอยู่งั้นเหรอพันชี่ ยังไงก็ตามอะนะ แต่ คุณช่วยผม คุณ support คุณไม่ได้มาช่วยผมโดยตลอดหรอกนะ ไอเด็กโง่เอ้ย เอาตามตรงนะ ฉันก็แค่ต้องการให้แกอยู่กับฉันที่นี่อย่างในโลกนี้อย่างตลอดกาลก็แค่นั้นนั่นแหละ พูดเรื่องอะไรเนี่ย หุบปากนะ ทุกคนที่นี่ตายหมดแล้ว ตาย ฉันพยายามเป็น ถ้าอยากเป็นอิสระก็ออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าเธอทำได้นะ <laughs> ตู้เย็น แล้วฉันเปิดตู้มันทำไมเนี่ย เดี๋ยวแล้วกุญแจมันทำไมที่นี่เนี่ย กุญแจอะไรอ่ะ กุญแจบ้านเหรอ หรือเปล่า ฉันไม่สามารถใช้กุญแจตรงนี้ได้นะ เดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย ฉันปิดทีวีแล้วล่ะ ฉันเปิดเจ้านี้ได้ ทำไมมันมีเสียงหัวเราะทุกคนทำไมมันมีเสียงขำอ่ะ เอ๊ะ แต่ภาพนี้น่าเป็นภาพสุดท้ายแล้วปะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นภาพสุดท้ายนะ มาดูภาพกัน เปิดไหมหรือออกก่อน ผมยังไม่มั่นใจในตอนนี้ เอ๊ะ อ๋อ ภาพในปี1893เปิด นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยผ่าเอ้ยนี่มันน่ากลัวชะมัดเดี๋ยวก่อนนะ มีเลือด มี ท่ามกลางเลือดมีโน้ตอยู่ด้วยอ่ะ เป็นลายมือของแม่ มันเขียนว่า October เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ วันที่20เดือนตุลาปี1988นี่มันเป็นสุดสัปดาห์แล้ว ที่ฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆ ใช่ ก็นะ ฉันฆ่าเขาจากด้านในนี่นะมันเหมือนฆ่าเขาจากด้านในเลย ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันต้องจ่ายเงินมากแค่ไหน สำหรับอะไรแบบนี้ แล้วฉันต้องทำยังไงดีล่ะพระเจ้า ช่วยฉันด้วย พูดถึงอาการป่วยหรือเปล่าทุกคน พูดถึงอาการป่วยหรือเปล่า มันต้องมีพื้นที่วางรูปภาพทุกคน แต่มันวางไว้ตรงไหน พื้นที่วางรูปภาพเหรอ รูปภาพเอาไว้ทำอะไรได้1983ผมต้องทำอะไรเนี่ยทุกคน ผมดูก่อนนะ เดี๋ยวห้องเราเข้าไปได้ปะ อยากรู้อย่างหนึ่ง ห้องเราสามารถเข้าไปได้หรือเปล่า เฮ้ย เข้ายังเข้าได้อยู่เหรอ เอ๊ะ ว่าไงบิว ได้โปรดจะทำร้ายผมเลย ผมกลัวคุณน่ะ เฮ้ย จริงๆน่ะ เธอไม่ต้องกลัวฉันอีกแล้วนะหลังจากนี้ ฉันชื่อเอส และ นายเรียกฉันแบบนั้นก็ได้นะ แบบเอสอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ต้องว่าจะพูดยังไงดีนะ What the hell Lazada 88มาไงทุกคนแป๊บนะ Lazada 88มาไงไม่รู้เมื่อกี้ทุกคนผ่อนคลายเข้าไว้ฉันอยู่ที่นี่ก็เพื่อช่วยเธอนะเธอสามารถออกไปจากพื้นที่ในฝันเลวร้ายนี้ได้ ได้เหรอ ฉันก็แค่ต้องการภาพจากความรักน่ะ ถ้านายเอามาให้ฉันล่ะก็ นายเอาภาพนั้นเข้ามาแล้วก็มันจะมีความสุขมากเลยล่ะแล้วก็อย่างแน่นอนฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่อย่างแน่นอนโอเค เดี๋ยวดูก่อนนะผมทำได้หรือเปล่า ได้เลย ไว้เจอกันนะขอให้โชคดีแล้ว ภาพแบบไหนที่คุณชอบก็เหรอ ฉันจะมองมันนะฉันก็จะดูมันเองแหละแต่ไม่มั่นใจเหมือนกัน มันน่าจะเป็นภาพเสียงกรีดร้องของ เอ็ดวานมันส์มั้ง มันเป็นภาพของ มันเป็นภาพหนึ่งในภาพของ ภาพแกลเลอรี่ที่พิพิธภัณฑ์แกลเลอรี่ที่นอร์เวย์น่ะ ซึ่ง มันถูกจัดแสดงในปี 1893 มันน่าจะมีภาพแบบนั้นอยู่หรือเปล่าอ่ะ <laughs> หวังว่ามันจะมีนะ แล้วคุณชอบมันเหรอ แล้วทำไมฉันจะไม่ชอบมันล่ะ ฉันรักมันเลยล่ะ ขอบคุณนะวิว ฉันคิดว่านายน่ะเป็นเพื่อนที่ดีแล้วนายคิดว่ายังไงกับแล้วนายคิดยังไงบ้างล่ะ ใช่ ทำไมจะไม่ล่ะ ผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าคุณจะเป็นปีศาจซะอีก ฉันปีศาจเนี่ยนะ ไม่ใช่หรอก ปีศาจและเสียงกรีดร้องน่ะ ปีศาจน่ะ มันต้องเป็นไอพันชี่ต่างหากล่ะ นายจะไปต้องระวังจากเขาให้มากนะ ผม ตอนนี้ผมจะต้องเลือกที่จะเชื่อใจคุณแล้ว มีอะไรบางอย่างเขาดูเหมือนเขาแข็งแกร่งมากแล้วเขาก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน และผมรู้สึกแย่มากๆเลยกับตัวผม เอาเถอะน่าวิว อย่าเพิ่งรู้สึกแย่ไปเลยนะ อย่าเพิ่งรู้สึกแย่ไปมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรแย่ๆเกิดขึ้นกับนายหรอกถ้านายไม่ไปทำอะไรแบบนั้นไม่ทำอะไรแปลกๆนะ นายสามารถควบคุมเขาได้ แล้วนายพร้อม ที่จะเริ่มต้นหรือยังล่ะ พวกเราเนี่ย ก็คือ เป็นตัวแทนของนายที่นายสร้างขึ้นมา เอ๊ะ เป็นฝันที่แปลกมากเลยแฮะ มันรู้สึกแย่ชะมัดอะ ยาผมต้องเอายาก่อนทุกคน ไม่มียาเหลือแล้ว ใครเคาะประตูเนี่ย มีใครบางคนเคาะประตู แต่ใครเป็นคนเคาะกันแหละ ไม่น่ามาจากประตูห้องน้ำมาทุกคน เอ๊ะ แล้วประตูนั้นมาจากไหนกันแน่น่าจะประตูนี้แหละ แต่ผมเอ๊ะภาพนี้มันมีจริงเหรอ เดี๋ยวผมว่ามันน่าจะเป็นคนละมิติหรือเปล่ามิติที่เราสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยทุกคนเป็นไปได้ไหม ดูเหมือนว่าคนประตูจะถูกหยุดเคาะแล้ว เธอกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป ใครอะ สวัสดีตอนเช้านะนี่คือครอบครัว ออเลสใช่นี่คือบ้านครอบครัวออเลสใช่ไหม ใช่ครับ แล้วจะให้ผมช่วยอะไรเหรอ เธอคือหนูน้อยวิลเลียมใช่ไหม ใช่ครับใช่แล้ว ดีวิลเลียม ไม่ ได้เวลาไป ได้เวลาทำความรู้จักกันแล้ว ฉันคือนักสืบพอล ซึ่งฉันมี การได้รับแจ้งว่ามีเด็กหายไปเนี่ยแถวๆโรงเรียนของเธอ ส่วนข้างๆฉันก็คือตำรวจชื่อจอห์นกอร์ดอนนะ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วแม่เธออยู่ไหน เธอน่าจะออกไปด้านนอกแล้วครับ แม่ของผม น่าจะอยู่ในห้องของเธอน่าจะอยู่ในห้องของเธอ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเรียกยังไงผมพยายามเรียกเธอแล้ว ดี งั้นเราจะรออยู่นี่นะ ได้ครับได้ครับคุณตำรวจกับนักสืบ กำลังไปจ้ะลูกรัก มีใครที่ประตูหรือเปล่าพวกเขาคือตำรวจนะครับต้องการคุยกับแม่น่ะตำรวจเหรอ มันเกิดที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีคนเด็กหายตัวไปแถวๆโรงเรียนของลูกใช่ไหม แน่นอนดูเหมือนว่าเราน่าจะช่วยเธอได้นะ ตัวละครเราเดินช้าช้า สวัสดีตอนเช้านะ คุณมิเลนดา สวัสดีตอนเช้าคุณตำรวจ มีอะไรให้เราช่วยเหรอ ผมก็แค่มาตามหานะ ว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับเด็กหายหรือเปล่า ที่ฮาร์ททาวน์ที่โรงเรียนฮาร์ททาวน์เนี่ย พวกเราจะถาม ลูกของคุณวิลเลียมสักหน่อยนะอย่างเงียบๆนะ แต่แน่นอน ผมขอพูดตรงๆเลยว่ามันจะไม่นานหรอก ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เป็นไรหรอกยังไงซะในตอนนี้ เอาเถอะน่าลูกรัก ยังไงถ้าพวกเขาน่าจะถามอะไรไม่ค่อยมากหรอก งั้นเหรอครับ ดีมากวิลเลียม แล้วล่าสุดที่เธอเห็นเด็กหายไปคือยังไงล่ะ เด็กหายไปเหรอ ผมจำไม่ได้ข้อ3คือผมจำไม่ได้ข้อ2ก็คือ2วันก่อนพวกเราเล่นกันอยู่ที่อานาเตอร์พาร์ค ส่วนอันแรกก็คือ2สัปดาห์ที่แล้วผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขา หายไปได้ยังไงกันแน่ โอเควิลเลียม นั่นคือความทรงจำที่เธอจำได้ทั้งหมดใช่ไหม โอเคงั้นคำถามต่อไปดีกว่า แล้วเด็กที่อยู่ในห้องเรียนของเธอล่ะ ดีมากอันนี้คือดีมากครับผมเป็นแบบคนดีมากๆเลยทำให้ผมรู้สึกดีมากอันนี้ก็คือไม่ได้ดีไม่ได้ดีเท่าไหร่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีด้วยซ้ำส่วนข้อ3ก็คือ ผมไม่อยากจะตอบอ่ะ งั้นเหรอ งั้นคำถามต่อไปนะ แล้วเธอได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ2วันก่อนที่เด็กตัวจะหายตัวไปหรือเปล่า อันนี้ก็คือผมจำไม่ได้สักเท่าไหร่นะถ้าความทรงจำผมมันแย่ข้อ3นะครับส่วนข้อ2ก็คือหลับอยู่นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำอะไรลงไปหรือเปล่า ส่วนอันแรกก็คือผมอยู่ที่บ้าน ผมน่าจะ ผมคิดว่า มันน่าจะผมไม่ได้ไปในคืนนั้นเลยนะ ดีมากวิลเลียม นั่นคือทั้งหมดแล้วในตอนนี้ แล้วผมต้องทำไงต่อล่ะ ไม่เป็นไร แล้วเราจะไปเช็คบ้านอื่นแล้วเราขอค้นบ้านนะ ตอนนี้นะ แต่ผมต้องไปโรงเรียนแล้วผมสายแล้วล่ะ งั้นเราจะเช็ค งั้นเราจะค้นบ้านของเธอให้ไวที่สุดแล้วกันนะ เอาเถอะนะวิลเลียมนั่นคืองานของพวกเขาน่ะ ปล่อยเขาทำงานของเขาไปเถอะ ก็ได้ ก็ได้ น่าจะประมาณสัก5 นาทีนะ ขอให้ค้นกันให้ดีนะครับคุณตำรวจไม่ใช่ว่าตำรวจไปค้นเจออะไรแปลกๆนะ มีอะไรแปลกหรือเปล่าตำรวจเอ่ยคุณตำรวจ คุณตำรวจ มีอะไรแปลกไหมครับ ผมกลัวมันแปลกๆอะดิทุกคนแบบไปเจออะไรตัวอะไรประหลาดประหลาดอะไรเงี้ยผมไม่เอานะ ก็ไม่แย่นี่นะ เราไม่เจออะไรที่น่าสงสัยเลย ฉันหวังว่าคุณจะหาสิ่งที่คุณหาได้ ฉันหวังว่าสิ่งที่คุณหานั้นจะได้เจอในเร็วๆนี้นะ ผมก็หวังงั้นเหมือนกันมาดาม โอเค พวกได้เวลาออกไปจากที่นี่กันแล้ว มันไม่ได้ช่วยฉันเท่าไหร่เลยนะเนี่ย เมืองนี้มันเงียบมากจริงๆ เพราะงั้นเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันก็เลยเงียบมากเวลาที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ตลอด แต่เฮ้ย ขอบคุณนะที่ร่วมมือ ขอบคุณนะที่คุณร่วมมือกับเรา ขอบคุณนะที่ให้ความร่วมมือ ขอให้เป็นวันที่ดี ไว้เจอกันนะ วิว ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะ มันน่าจะสายแล้วล่ะ โอเค เหมือนเดิมทุกคนไม่มีเวลาทำอาหารเช้าอีกแล้ว ต้องไปกินที่โรงอาหาร แม่รักลูกนะ ลูกรัก ขอให้มีวันที่ดี ไว้เจอกันครับ เราไม่มียาเหรอ เอ้ย ไม่ มันบอกว่า no pill ทุกคน ยาไม่มีผมจำได้ แสดงว่าต่อจากนี้คือช่วงเวลาที่เราไม่ได้กินยาแล้วสินะ ข้าวก็ไม่ได้กินยาก็ไม่ได้กิน โอ้โห เอ้ย พันชี่เหรอ มาเถอะนะวิว เธอต้องรู้อะไรบางอย่างนะ เอ๊ะ แต่ผมต้องเข้าเรียนนะ ตามมาก่อนเถอะนะ อะไรอะ ฮะ ทางใต้ดินเหรอ โอ้ my god ทางใต้ดิน สวัสดี มาข้างล่าง ตามมาข้างล่างเลย โอเค ผมไม่อยากขึ้นอ่ะ ผมไม่อยากขึ้นลงอ่ะ ผมลงไปก่อนดีกว่า ผมลงไปก่อนดีกว่า ผมรู้สึกว่าด้านล่างมันปลอดภัยกว่าด้านบน ยังไงไม่รู้เลย เพราะงั้นผม เอ๊ะ แต่บันไดนี่มันยาวแค่ไหนกันเนี่ย เอ๊ะ บันไดนี่มันยาวแค่ไหนกันนะ ไม่เอาที่นี่อีกแล้ว พันชี่คุณอยู่ไหนกันน่ะ ด้านบนมีแต่ศพนะครับ ด้านบนอ่ะ มันไม่เปิดเลยฉันต้องหารหัสเพื่อเปิดประตู ผมรู้ผมไม่มั่นใจนะครับว่ารหัสอะไรแต่ผมขอตอบว่า1150ใช่หรือเปล่า ไม่เปิดอะ รหัสผิด ก็ไม่แปลกทุกคน <laughs> มันคือเบอร์ส่งพิซซ่าเมื่อกี้ จริงๆนะผมไม่ขึ้นไปเมื่อกี้ทุกคน ผมก็จะไม่เห็นศพนะเมื่อกี้ ก็นะครับผมนะก็สำหรับ Psychosis part นี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับผมไว้ตามกันใหม่ part หน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับผมเย้